สวัสดีครับ พบกับผมกฤษชัยสุยละ กับรายการนานาสาระทางช่อง TR1 Group ครับ เราเจอกันทุกครั้งก็จะมีเรื่องราวดีๆมาบอกกล่าวกันนะครับสำหรับวันนี้เป็นเรื่องราวสำหรับสิงห์นักดื่มทั้งหลายนะครับ ดื่มกาแฟนะครับไม่ใช่ดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ ใครที่เป็นคอกาแฟนะครับ วันนี้อยากจะแนะนำกาแฟดีนะครับ ดื่มกาแฟอย่างไรได้มากกว่าคาเฟอีนนะครับ หลังจากที่เราได้บอกประโยชน์ของคาเฟอีนในคลิปที่แล้วนะครับ ว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง วันนี้อยากจะแนะนำกาแฟครับนี่เลยฮะ PTN Coffee กาแฟดีที่อยากบอกต่อนะครับ จะเป็นกาแฟที่ผสมผสานนะครับ สารอาหารอย่างลงตัวกับคาเฟอีน สามารถดื่มได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นนะครับ กล่องข้างนอกดูสดใสสวยงาม ข้างในนะครับจะบรรจุทั้งหมดก็คือ 20 ซองครับโอ้โหเยอะเลยนะฮะซองก็จะสวยมากเลยนะครับนะฮะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่จะเป็นเรื่องของ ingredient นะครับ แล้วก็เป็นกาแฟที่ ดื่มได้อย่างสบายใจครับ เพราะว่าเรามีเครื่องหมายอย.นะครับ การันตีแล้วก็สำหรับพี่น้องชาวมุสลิมครับก็ดื่มได้อย่างมีความสุขแน่นอน เพราะว่าเรามีตราฮาลาลเรียบร้อยแล้วนะครับ กาแฟของเรามีข้อโดดเด่นที่แตกต่างเยอะครับ เป็นกาแฟ 6 คุณสมบัติครับ ข้อที่ 1 เป็นกาแฟสำหรับสุขภาพ ใครที่มีปัญหาเรื่องของเบาหวานความดันหัวใจนะครับ ก็จะมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นมีเห็ดหลินจือครับช่วยเรื่องของสุขภาพ ต่อมาครับจะเป็นกาแฟดูแลเรื่องของสมองครับ ใครที่ความจำไม่ค่อยดีขี้หลงขี้ลืม ก็จะมีเรื่องของใบแปะก๊วยนะครับทำให้สื่อประสาทเราแข็งแรงขึ้นนะครับ เสริมสร้างความจำนั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นกาแฟสำหรับสายตานะครับ ใครที่มองเห็นกลางคืนไม่ค่อยชัดเจนนะครับ แสบตาน้ำตาไหลบ่อยนะครับ มองแสงสว่างแล้วก็ ขยี้ตาแล้วไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นกาแฟ ดูแลสายตาครับมีลูทีนจากเมล็ดทานตะวันและดอกดาวเรือง ต่อมาจะเป็นกาแฟเรื่องของผิวพรรณสำหรับคุณสาวๆผมเชื่อว่าชอบแน่นอนครับ ถ้าใครผิวขาวยังไงก็ได้เปรียบนะครับเป็นต่ออยู่แล้วนะฮะวันนี้จะเป็นกาแฟดูแลผิวพรรณสำหรับคุณผู้หญิงก็จะมีเรื่องของ acerola cherry นะครับมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะฮะดูแลเรื่องของผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส ต่อมาก็จะเป็นกาแฟในเรื่องของการควบคุมน้ำหนัก ผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่มีใครอยากอ้วน เพราะว่าความอ้วนเป็นโรคชนิดหนึ่งครับและคนอ้วนก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคมากกว่าคนปกติถึง 4 เท่า เบาหวานความดันหัวใจไขข้อเสื่อมและก็โรคเกาต์วันนี้ครับของเราจะมีสารสกัดทั้งตัวบล็อกและตัว burn ครับเพื่อทำให้เราไม่อ้วนหุ่นดีนั่นเอง ตัวบล็อกก็คือจะเป็นสารสกัดจากถั่วขาวครับเขาเรียกป้องกันไขมันใหม่ ส่วนตัว burn คือตัวเผาผลาญครับก็คือไขมันเก่าที่มันสะสมอยู่ก่อนหน้านั้นนั่นเองนะครับก็คือเรื่องของกระบองเพชรนั่นเองนะครับถั่วขาวป้องกันไขมันใหม่ ส่วนกระบองเพชรขับไล่ไขมันเก่า และข้อสุดท้ายครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของท้องผูก อาจจะมาจากสาเหตุนอนดึกพักผ่อนน้อยเครียดจัดหรือว่าดื่มน้ำไม่เพียงพอ หรือว่าไม่ค่อยกินผักผลไม้ ก็กินกาแฟของเราครับ จะทำให้ระบบขับถ่ายคุณดีขึ้น เพราะมีส่วนผสมของส้มแขก ซึ่งเป็นยาระบายอ่อนๆครับ นี่คือคุณสมบัติที่โดดเด่นก็คือ 1 ซองครบจบเลยนะครับ ก็คือ 6 คุณสมบัติเรื่องของสุขภาพ สมอง สายตา ผิวพรรณ ควบคุมน้ำหนัก แล้วก็ดูแลเรื่องของระบบขับถ่าย และอีกข้อหนึ่งไม่พูดไม่ได้เลยครับ ของเราเป็นกาแฟที่มีส่วนผสมของอินทผลัมฮะ ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีโภชนาการสูงมาก รสชาติอร่อยครับ เข้มข้นกลมกล่อมหอมกรุ่นนะฮะ จากกาแฟอาราบิก้าแท้ ฝากไว้ครับ คิดจะกินกาแฟทั้งที ดื่มกาแฟอย่างไรได้มากกว่าคาเฟอีนครับ PTN Coffee แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ